โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว demo ที่เราจะทำให้ดูกันนะครับ ก็ก่อนไปดู demo เราจะมาดูตัวขั้นตอน workflow ก็ setting ต่างๆกันก่อนนะครับเราตัว webhook แล้วก็เซตเป็นแบบนี้ครับ เข้าสู่ LINE Chatbot นี้ก็เข้ามาสู่ เอช ที ที พี request ตรงนี้เราเป็นตัว เอ พี ไอ ของ LINE ที่เราทำการสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมาเข้าสู่ของตัว chatbot ตัวนี้ ส่วนโมเดลเราใช้เป็นตัว จี พี ที สี่ mini นะครับ สี่จุดหนึ่ง ตัวนี้ แล้วก็เป็น Memory ก็ใช้เป็น Simple Memory ตามปกตินะครับ ที่เรามาดู demo กันสั้นๆนะครับ เอ่อ พิมพ์ว่าพิมพ์ว่าอะไรดี พิมพ์ว่า คุณรู้จัก เอ่อสชลไหม แล้วก็จะรอขั้นตอนการทำงานมาครับนี่ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เราก็จะขึ้นมาตรงนี้อีกที
ชอบมากเลยมือที่ก็คือ ว่าได้
นี่ผมก็จะถามว่าคุณ เอ่อรู้จัก
ส่วนมากมันจะ
อาจารย์เหน่ง
จะรอบเป็นเนี่ย
ที่หล่อๆไหม ก็ขึ้นแบบอะไรแบบนี้ได้ครับ
เอ้า
อาจารย์ธนวิทย์ ชื่ออาจารย์เขียนไงเขียนเขียนนี้แล้วกัน
แต่ว่าตัวไหนก็ตาย กูก็ตายมันโดน
ก็แบบนี้ครับก็ใช้สามารถใช้งานได้โอเคครับเรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ
คีย์บอร์ดโคตรเหี้ยเลยเนี่ย
โอ้ยกดผิด
กูโดน